ฮะรู้เรื่องเหรอ เขาคุยอะไรกันรู้เรื่องเหรอ ฮะ โอ้โหกากขึ้นมาได้ไง สุดยอดเลย นี่จะหัวเราะไหมเนี่ย
ไม่ต้องพูดเลย เออไม่ต้อง
อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ้าว
อ้าว แล้วทำไมอ่ะ ทำไม
ปีเดินกลับมาเปล่า
ปากของน้องเฟลิน แก้มของน้องเฟลินนะ
กี้ยังขำอยู่เลย
เออก็กลัวป่ะ
แหงนมองเขื่อนหรือเปล่า
กลัวพ่อเหรอ
เดินไปแล้วร้อง
พ่อ อ่ะอ่ะ อ่ะทำไมอ่ะ โอ้โอ้ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเอาตายแล้วลูกกลัวเสร็จแล้วงาน
อ้าวอันนี้นะคะนี่คุณพ่อ
เอาแล้วหาแล้วงานนี้
เฟลินจำคุณพ่อไม่ได้
จำไม่ได้เออ
กลัวไหนออกไปสิ
โอ้ปากของน้องเฟลินเดี๋ยวกินนมแล้วนะไม่ใช่กลัวแล้วกินนมกลัวที่ไหน
นะ อย่ายุ่งอาจารย์
เอามานี่ลูกนี่เขาจะได้จำมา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 
อ่ะ พ่อป้อนนมอ่ะพ่อป้อนนม
โอ้เขาได้เวลานอนของเขามั่งเนี่ย
เงียบ
เออ
อ้าว